สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาดู การทำอาหารเป็ดนะคะ ให้ลดต้นทุนนะคะ เราจะใช้เป็นหยวกกล้วยนะคะ ผสม กับหัวอาหารนะคะ แต่หยวกกล้วยที่เราใช้นี่จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่อยู่ในคลิปจะเป็นกล้วยน้ำว้า เราก็มาสับ ถ้าใครไม่มีเครื่องก็ใช้มีดก็ได้ค่ะ หั่นสับให้ละเอียดนะคะ แต่อันนี้ที่บ้านก็จะใช้เป็นเครื่องสับนะคะ
โอ้โหเยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็น หน่อกล้วยสับ เอามาคลุกกับหัวอาหารให้ เป็ดแล้วก็ไก่กิน สับโดยใช้เครื่องจริงใช้คน อันนี้ไก่ก็รอ เตรียมรอกิน เป็ด ก็รอ นี่ก็เตรียมผสม เอาหยวกกล้วยสับนะคะ หยวกกล้วยสับ เตรียมผสมกับหัวอาหาร อัตราส่วนก็1 ต่อ 1ก็ได้ หรือว่าหยวกกล้วย2ส่วนหัวอาหาร1ส่วนก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละท่านจะไปประยุกต์ใช้เอา อันนี้หยวกกล้วย2
เดี๋ยว
หยาบๆต้องเอาให้ไก่เขาจิกได้ อย่างนี้ต้องเอาออก อันน่ะใหญ่ๆเอาออก ใหญ่ๆเอาออกโอ้ยอ้วน
ไม่เป็นไรใส่ของไก่ไป
นี่ให้ไก่ก่อนไก่เขาจิกกินได้ พอไก่เราเลี้ยงระบบเปิดนะคะ แต่เป็ดจะเป็นระบบปิด มีไข่ที่ชาน อาหารหนึ่ง แต่เป็ดเขาจะกินเยอะกว่าไก่นะคะ จริงๆถ้าเกิดบ้านไหนมีแหนแดงใช้แหนแดงได้มีโปรตีนสูง ทำให้เปลือกไข่เขาแข็งแรง ถ้าเป็นแหนแดง นี่เขาก็จะกิน จริงๆเป็ดเขาเป็นสัตว์ที่สะอาดนะคะแต่ด้วยความที่ว่า เขาอยู่ที่แฉะที่แห้งอะไรปะปนกันมันก็เลยดู เฉอะแฉะไปหมด เพราะว่าเขากินเสร็จเขาก็จะอาบน้ำแล้วก็พากันไปตากตัว อันนี้ก็ไม่ได้เชิงระบบปิดก็คือกึ่งปิดกึ่งเปิดคือปล่อยลานโล่งให้เขาเดินเล่นได้ด้วยนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่เครียดไข่ที่ได้ก็จะเป็นไข่ที่มาจากเป็ด แล้วก็ไก่ที่ มีความสุข ก็จะได้เป็น ไข่เป็ดไข่ไก่ ที่มาจาก ความสุขของเป็ดและไก่นะคะ ถ้าเกิดเลี้ยงระบบปิดขังเป็นคอกๆตัวละ กรงสองกรงอย่างนี้มันเครียดนะคะมันจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนความเครียดไปลงไว้ที่ไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ อันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้เป็นวิถีเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง
เดินนะ
เศรษฐกิจโลกเป็นไงไม่สนใจ
แต่ทีนี้ไม่กลัวกูเลยเนาะ
ที่เราผสมหยวกเพราะว่าหนึ่งประหยัดต้นทุนนะคะ ถ้ามีแหน่แดงนี่จะดีมากเลย แหน่แดงให้อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะดีมาก อ้วนเติมน้ำลงไปในบ่อนั้นหน่อยก็ได้ ไม่รู้ทำไมมันรั่ว น้ำมันหายไปหมดเลย อ้วนเปิดน้ำออกเหรอ มันหายอ่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สามารถประยุกต์ใช้ได้ในแต่ละครัวเรือน อาจจะต้องเลี้ยงไม่ต้องจำนวนเยอะขนาดนี้ก็ได้ มีแค่ เป็ด4ตัวไก่4ตัวนี่ก็พอกินแล้วนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง รัสเซีย ยูเครนจะทะเลาะกันขนาดไหน แย่งชิงความเป็นมหาอำนาจยังไงก็ตาม แต่ถ้าเกิดเรามีเศรษฐกิจพอเพียงอยู่หลังบ้าน ไม่ว่าจะ มีเป็ด มีไก่ มีผัก เรารอดนะคะ เรารอด อย่างน้อยเราไม่อด อย่างน้อยเรามีอาหาร ไม่มีเงินแต่เรามีอาหารนี่ก็ถือว่ารอดแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะประยุกต์ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ อันนี้ก็เป็นผลผลิต ที่เราได้นะคะ
ไอ้นู้นเต็มคอแล้ว เดินไม่กินอะไรแล้วเต็มคอแล้ว
กินเยอะ อิ่มแล้ว อาบน้ำ ก็มาปรับใช้ได้ ตัวไหนเขากินอิ่มเสร็จเขาก็จะมากินน้ำอาบน้ำ เสร็จแล้วก็ไปตาก ขนอยู่ตรงนี้ ตากขนตรงนี้กัน เขาก็จะเดิน ออกประตู เดินตามกันมาเป็นแถวๆออกประตูขึ้นมา ตากขนเดินเล่นข้างบน ตรงนี้นะคะ